ลูกเอ๋ย บ้านหลังหนึ่งไม่ได้เริ่มจากปูน เหล็ก หรือเสาเข็ม แต่มันเริ่มจากใจของคนสร้าง เพราะถ้าใจเราขาดธรรมะ แม้งานจะใหญ่แค่ไหน มันก็ไม่มีวันสมบูรณ์ แม่เห็นเจ้าของบ้านบางคน รีบอยากได้บ้านหรู แต่ลืมสร้างรากฐานความเข้าใจ เห็นผู้รับเหมาบางคน อยากให้งานเสร็จเร็ว แต่ลืมสร้างรากฐานของใจคนงาน เห็นนักออกแบบบางคน อยากให้สวยเด่น แต่ลืมว่างานสวยแท้ ต้องสวยทั้งภายนอกและภายใน วันนี้ แม่จะพาลูกมาดูว่า ธรรมะ ซ่อนอยู่ในทุกขั้นตอนของงานออกแบบและก่อสร้าง ตั้งแต่แปลนในกระดาษ ไปจนถึงแสงไฟในบ้าน เพราะทุกขั้นตอนของงานคือขั้นตอนของใจ ออกแบบด้วยธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยวิปัสสติ โสปัสสติ แปลว่า ผู้มีปัญญามองเห็น ย่อมเห็นได้ลึกกว่าตา หนึ่ง ออกแบบด้วยสติ ก่อนวางเส้นแรกในแบบบ้าน ให้ถามใจว่า เรากำลังออกแบบเพื่ออะไร ถ้าเพื่อความอวด งานจะกลวง ถ้าเพื่อความสุขของผู้อยู่ งานจะเต็มไปด้วยพลังดี ธรรมะสอนว่า ใจนิ่ง ภาพชัด เช่นเดียวกับแบบบ้าน ถ้าใจนิ่ง แบบก็ชัดเจน สอง ออกแบบด้วยเมตตา ทุกเส้น ทุกมุม มีผลต่อชีวิตคนอยู่ อย่าออกแบบเพื่อความสวยเพียงอย่างเดียว แต่ออกแบบเพื่อความสงบในใจผู้ใช้ แสงที่ดี คือแสงที่ทำให้คนอยู่รู้สึกอบอุ่น ช่องลมที่ดี คือช่องที่ทำให้ลมหายใจของบ้านมีชีวิต บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือธรรมะในรูปทรง สาม ออกแบบด้วยสัจจะ วางแผนตามความจริง ไม่เกินงบ ไม่เกินกำลัง อย่าโกหกตนเองด้วยแบบที่ทำไม่ได้จริง เพราะแบบที่ดีไม่ใช่แบบที่แพงที่สุด แต่คือแบบที่ซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงของพื้นที่ ก่อสร้างด้วยธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยสุสิกขิโต อัตโนสรณัง แปลว่า ผู้ฝึกตนดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งของตนเอง หนึ่ง ก่อสร้างด้วยความเพียร งานก่อสร้างไม่มีคำว่าง่าย แต่มีคำว่าฝึกใจ ทุกวันคือบทเรียนของสติ ทุกความผิดพลาดคือครูที่มาสอนให้เราใจเย็น คนที่มีวิริยะไม่กลัวเหนื่อย แต่กลัวเลิกกลางทาง สอง ก่อสร้างด้วยความอดทน เสียงดัง ฝุ่น งานซ้ำ ความกดดัน เป็นธรรมดา แต่คนที่ผ่านงานก่อสร้างได้อย่างสงบ คือคนที่สร้างใจให้มั่นคง มากกว่าสร้างบ้านให้เสร็จ พระธรรมบทว่า ขันตี ปรังตโปตีติ ความอดทนคือความร้อนอันยิ่งใหญ่ที่สุดของใจผู้สร้าง สาม ก่อสร้างด้วยความซื่อสัตย์ งานที่ดีไม่ได้อยู่ที่เร็ว แต่อยู่ที่จริงใจ ผู้รับเหมาที่ซื่อสัตย์จะไม่มีวันขาดงาน เจ้าของบ้านที่ไว้ใจจะได้งานที่งดงาม ซื่อสัตย์ในงานเท่ากับบุญในอาชีพ สี่ ก่อสร้างด้วยความสามัคคี สมานฉันท์ ทีมงานเหมือนเสาในบ้าน ต้องเท่ากันจึงมั่นคง ถ้าเสาใดเอน บ้านจะร้าว ถ้าใจใดเอน ทีมจะพัง ธรรมะจึงสอนว่า ความพร้อมเพรียงนำมาซึ่งความสำเร็จ ส่งมอบด้วยธรรมะ ตอนส่งงานคือบททดสอบของอัตตา บางคนติดอยู่กับความอยากให้คนชม บางคนติดอยู่กับความเสียดายที่จะจากงานนั้นไป แต่ธรรมะสอนว่า ทุกสิ่งสร้างขึ้นเพื่อส่งต่อ ไม่ใช่เพื่อยึดถือ ส่งงานด้วยใจบริสุทธิ์ เหมือนช่างที่ถวายผลงานให้พระ เพราะแท้จริงแล้ว งานทุกชิ้นคือฝึกใจให้เป็นช่างแห่งสติ ลูกเอ๋ย บ้านที่มั่นคงที่สุด ไม่ได้อยู่ในที่ดิน แต่อยู่ในใจที่มีสติและความซื่อสัตย์ เจ้าของบ้านที่ดี ต้องมีใจสงบ ผู้รับเหมาที่ดี ต้องมีใจซื่อ นักออกแบบที่ดี ต้องมีใจเมตตา และทุกคนต้องมีธรรมะเป็นโครงสร้างของชีวิต แม่ขออวยพรให้ลูกทุกคน ออกแบบด้วยปัญญา ก่อสร้างด้วยสติ ส่งมอบด้วยเมตตา และอยู่กับงานอย่างสงบเย็น เพราะธรรมะคืองานที่ไม่ต้องรื้อซ่อมอีกเลย สาธุ ลูกเอ๋ย